ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โพใหญ่ อันดับแรกกับเบิ้งไก่ซะนี่ไก่อีพอนี่อีพออ๋อ สนอกสนใจจังใดก็ติดต่อเราได้เด้อครับมีแต่ตัวงามเบิ่งในไก่เรา นี่ครับ หลายบ่อยพอไก่อีพอ
หลายอยู่ครับ
บ่ แพงบ่ล่ะนี่
บ่แพงดอก
บ่
บ่ทันผ่านก็500-600นี่ล่ะครับ
โอ้500-600ตัวที่พลาดแล้วบ่
ผ่านแล้วก็แพงไก่บ่ทันนั่นก็ ธรรมดาครับ
โอ้โอเค นี่ครับสนอกสนใจจังไดก็กิ้งกลางน้ำเล่านี่จะโตงามๆ เป็นตะแท่งดี อันนี้พ่อใหญ่อ้วนได้ นี่ครับมาขึ้นนกไว้ครับนี่ บักชมพู่ครับบักชมพู่บ้านเรา นี่ครับได้เฉลยล่ะครับตัวที่ใดบ่นี่ตัวที่สองหรือที่สามหรอไม่รู้ นะครับเอา มาขึ้นไว้น้ำเล่านี่ขึ้นไว้แต่เศร้าล่ะครับเราเลยยางไปบอกว่ามันติดแล้วเด้อว่าสันว่า มาเอานกลงในว่าสันพ่อใหญ่อ้วนก็เลยนี่ ถือมาพร้อมเอาไม่หยังนอนอยู่นั่นมันหลับบ่
ได้ นี่ไม่ตามบ่ตื่นเลยวะ
อ๋อมันนอนหลับอ๋อมันบ่ยอมกินข้าว เนี่ยครับได้ละครับเดี๋ยวเสียวลงมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เก่งอยู่ดอกตัวนี้ก็ดี แป๊บหนึ่งได้ครับนะ เนี่ยครับ
เก่งๆอยู่นี่ล่ะ
ลงมาแล้วอีพอแล้วว่าตัวเก่งๆอยู่นี่ล่ะที่มาติดว่าซั่น นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ
สนใจดอกนกตัวนี้ นักว่าได้ต่อได้ แต่ตัวอื่น
บ่
นี่พ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะได้นกเก่ง
นี่ นี่อันว่า
นกพ่อใหญ่อ้วนเก่ง จังได้ตัวนี้
โอ้ยแน่นอนล่ะครับตัวนี้นกบ้านเล่าดิพอนี่ซื้อมาจากบ้านเล่าดิ ซื้อมาจากบ้านเล่าก็ได้เฉลยเพิ่งเอามาเนาะได้ประมาณ3ตัวบ่ฮึประมาณนี้ล่ะ นั่นล่ะ 2-3 ตัว มื้อนี้ได้โอกาสก็เรียกมาขึ้นไว้ ปรากฏว่าติดตัวนี้เขายากมันบ่พอนี่ โอ้ได้ละเว้ย ลองเบิ่งหาเถื่อมันแม่นตัวที่ว่าเนาะ
คิดว่าอยู่
บ่
คิดว่าแม่นตัวมันอยู่ดอก
มันบ่เนี่ย ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โพใหญ่ก็สิขึ้นไว้หม่องเก่านี่แหละครับขึ้นไว้รอนี่ล่ะ ก็สิขึ้นไว้หม่องเก่ามื้อแลงจังสิมาเก็บไปส่งของส่งหยังแล้วก็จังสิ มาเก็บฝึกไว้ครับ เป็นการฝึกในตัวนะครับขอขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีครับ